ถ้าเราเคี้ยวแล้วฟันเราหักแสดงว่ากัดแรง มีอะไรที่ต้องสงสัย มีอะไรที่ต้องสังเกต แล้วถ้าจะใส่รากเทียมควรใส่แค่ไหนอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับคลิปนี้ก็จะเป็น vlog ในคนไข้จริงเนาะเจอเคสจริงมาเล่าให้ฟังเพราะว่าความรู้ดีๆไม่ควรอยู่แค่ในห้องทำฟันนะครับคลิปนี้ก็จะเล่าให้ฟังว่าเคสนี้นะคนไข้เนี่ยมาฝังรากเทียมกับเราวันที่มาเนาะคนไข้เป็นคนไข้ผู้ชายร่างกาย แข็งแรงนะครับขากรรไกรใหญ่เคี้ยวอร่อยเคี้ยวหนักพูดง่ายๆคือเคสนี้จะเล่าให้ฟังว่าเคี้ยวค่อนข้างหนักนะครับมาตอนแรกเนี่ยมีฟันแตกมีฟันหักนะครับ ในหลายๆซี่แล้วฟันก็หายไปเริ่มใช้เคี้ยวฟันหน้าพอเริ่มสูญเสียฟันไปใช่ไหมครับหลักการเดิมจำนวนซี่ฟันที่น้อยลงนะครับคนไข้ก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว ซี่ที่รับแรงก็เริ่มแตกก็เริ่มหักฟันจากนั้นก็จะเริ่มโยกมากขึ้นโชคดีมากที่สัญญาณมาจากฟันหลังคือบางซี่ที่แตกก็คนไข้ก็รีบมาทำรักษารากทำครอบนะครับวันนั้นที่แตกเนี่ยแตกตรงนี้เก็บไม่ได้อันนี้พอเก็บได้นะครับก็ให้เก็บแล้วเราก็แพนที่จะฝังรากเทียมปั๊บปั๊บปั๊บอ่าวันนี้มาฝังรากเทียมปั๊บ ฝังเสร็จก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามแรงเคี้ยวดีซี่ที่เก็บไม่ได้ถอนนะครับเราแนะนำให้คนไข้ฝังแต่คนไข้บอกว่าขอเอาเท่าที่จำเป็นก่อนซึ่งเราประเมินแล้ววันนี้วันนั้นนะครับถ้าเราฝังอย่างนี้ ถือว่าโอเคครอบตรงนี้ที่แตกไปก็ทำครอบก็ถือว่าโอเคละทุกอย่างลงตัว happy ดีพี่หมอก็เลยบอกว่างั้นทำงั้นทำเท่านี้ก่อนนะครับทีนี้วันนี้คนไข้เนี่ยฝังรากเทียมเสร็จแล้วก็มาจะมาพิมพ์ฟัน พบว่าฟันที่ทำครอบไว้นะครับก็คือซี่นี้นะครับหักครึ่งเลยเดี๋ยวไปดูในช่องปากกันว่าหักยังไงจะเห็นนะครับว่า ฟันซี่ตรงนี้ที่แตกเนี่ยจะไม่พบรอยผุ ทีนี้เราก็จะสั่งประเมินได้ว่ารอยแตกของคนไข้เนี่ย ส่วนใหญ่น่าจะเกิดแรงนะครับ ฉับพลันเนาะไม่มีรอยผุ นั่นหมายความว่าแรงเยอะขนาดนี้ ถ้าเราจะทำรากเทียมแล้วก็จะเสริมฟันให้กับคนไข้เนี่ยก็จะ ควรจะต้องเพิ่มจำนวนยูนิตนะครับไม่งั้นแตกเพิ่มแน่นอนอันนี้เป็นไฟล์สแกนฟันนะครับตำแหน่งที่เรา เห็นซี่นี้คือหักนะครับจะเห็นว่าเห็นไหมครับรอยหักเนี่ยจะเห็นฟันเป็นชัดๆเป็นอย่างนี้เลยแสดงว่าเนี่ยไม่มีรอยผุหักแบบนี้นี่น่ากลัวมากนะครับเพราะว่าแรงหักเนี่ยมันเฉือนออกไปเลยแสดงว่ากัดจังหวะนี้แรงจริงๆเพราะฉะนั้นในมุมพี่หมอคือแนะนำว่าถ้าเราจะ อันนี้เป็นรากเทียมเนาะถ้าเราจะใส่ตรงนี้เพิ่มอีกซี่นึงซี่นึง ควรจะเพิ่มตรงนี้อีกซี่นึงเพื่อให้แรงเนี่ยมันมีการกระจายที่ได้ดีกว่านี้นะครับส่วนข้างนี้เนี่ยทำข้างเดียวซี่นี้กับซี่นี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับ ทีนี้ไปดูในปากแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าฟันซี่นี้หักครึ่งเลย ซึ่งรอยหักก็น่ากลัวมาก แบบนี้เนี่ยเราก็โชคดีมากที่แผนเราวางไว้เนี่ยสอดคล้องกันก็คือ เดี๋ยววันนี้เราจะทำ นะครับรากเทียมตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ก็คือจะพิมพ์แล้วก็ใส่ฟันให้ แล้วก็ซี่นี้นะครับถ้าแตกขนาดนี้ก็คงต้องถอนแล้วฝังรากเทียม ทีนี้ในเคสนี้เนี่ยอยากเล่าให้ฟังมาถึงบทสรุปแล้วอยากเล่าให้ฟังก็คือว่าเนี่ยวันนี้เราสแกนเสร็จใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าตรงนี้แตกนะครับ ตรงนี้เรามีรากเทียมหนึ่งซี่นะครับ ตรงนี้เราเป็นรากเทียมหนึ่งซี่ ตรงนี้เราเป็นรากเทียมอีกหนึ่งซี่ ซึ่งการเคี้ยวการรับแรงอะไรเงี้ยจริงๆเพียงพอแล้วนะครับ แต่ถ้าเลือกได้นะครับ ถ้าเลือกได้อย่างนี้นะครับ แรงเคี้ยวขณะที่กัดลงมาปุ๊บแล้วฟันหักปักนี้เลย แสดงว่าคนไข้มีพฤติกรรมที่เคี้ยวแข็งมาก ถ้าแนะนำได้นะครับพี่หมอก็จะแนะนำให้ทำตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ฝังรากเทียมซี่นี้ ซี่นี้ใส่เพิ่มอีกซี่หนึ่งเพื่อให้แรงเคี้ยวเนี่ยสามารถส่งต่อเป็นทอดได้นะครับ เพื่อให้คนไข้เนี่ยนึกภาพนะครับ เหมือนเราสร้างบ้านสี่ชั้น สี่ชั้นแรงเคี้ยวธรรมดา ใช้เสาแค่สี่ตัวพอใช่ไหมครับ แต่เมื่อเราสร้างบ้านแปดชั้น เสาเข็มที่เราลงอาจจะต้องมีความลึกมากกว่า หรือจำนวนเสาเข็มที่มากกว่า เพราะน้ำหนักที่ลงมากกว่า เช่นเดียวกันในเคสนี้นะครับ ถ้าเห็นแรงเคี้ยวขนาดนี้หักแบบนี้ ถ้าเป็นไปได้อยากที่จะแนะนำคนไข้ว่าเดี๋ยวมาฝังเพิ่มตรงนี้กับตรงนี้สองตัว เพื่อให้จำนวนเสาเนี่ยมันมากพอที่จะรับแรงนะครับ ก็คงประมาณนี้ เพราะฉะนั้นในการวางแผนรากเทียมเนี่ยไม่ใช่แค่อยากทำเท่านั้นเท่านี้ได้นะครับ ถ้าทำให้ดีให้อยู่ให้นานแล้วดีนะครับ ก็ต้องแนะนำคนไข้ว่าจำนวนเสาจำนวนรากเทียมที่เหมาะสม ก็จะส่งเสริมทำให้การบดเคี้ยวทุกอย่างได้ดีนะครับหมดแล้วนะครับคลิปนี้คิดเห็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจพี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับฝากกดไลค์ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจพี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ